เปิดอายุจริงเบลล่าในวันที่เป็นโสดหลังจบรักเก่า เก้า ปี ประวัติเบลล่า ราณีแคมเปน เบลล่า ราณี แคมเปน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองห้าสามสอง ชื่อเล่นเบลล่า เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษ เป็นที่รู้จักกันในบทบาทกรองแก้ว จากละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ และบทบาทแม่หญิงการะเกด เกศสุรางค์ จากละครยอดฮิตอย่างบุพเพสันนิวาสและเรนูในละครกงกรรม เบลล่าคบหาดูใจกับพระเอกรุ่นพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นานถึง เก้า ปี ก่อนจะยุติความสัมพันธ์ ปัจจุบันทั้งคู่ยังคงสถานะพี่น้องและยัง follow ไอ จี กันเหมือนเดิม ราณีแคมเปนเกิดในกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลชนานันท์ ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราและโรงเรียนประชานิเวศ จากนั้นเธอก็ศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสารวิทยาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวารสารและสื่อสารมวลชน ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ ระดับปริญญาโทที่คณะวารสารศาสตร์และการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ งานในวงการบันเทิงนั้น เบลล่าปรากฏตัวครั้งแรกในปีพศสองห้าห้าสี่ ในละครเรื่องรอยมาร และแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในเรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จนในปีพศสองห้าห้าหก เบลล่า ราณีได้รับบทนำเป็นครั้งแรกกับบทละครเรื่องพรพรหมอลเวง ประกบคู่กับปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ รับบทเป็นตันหยง หญิงสาวที่ต้องมาสลับร่างสลับวิญญาณกับน้องเมย์ เด็กน้อยร่างกายอ่อนแอ ซึ่งจากละครเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในปีเดียวกัน เธอได้แสดงละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ ร่วมกับจิรายุตั้งศรีสุข ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ โดยเธอได้รับรางวัลดาราเดลี่เดอะเกรทอวอร์ด ในสาขาดาวรุ่งหญิงที่แรงที่สุดแห่งปี จากการโหวตของชาวไทย ปีถัดมาราณีมีละครด้วยกันถึงสามเรื่อง ละครฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องลูกทาส รับบทเป็นคุณน้ำทิพย์ หญิงสาวสูงศักดิ์ แสดงคู่กับภูภูมิพงษ์ภานุภาค เรื่องที่สองรับบทเป็นเนื้อนางในละครเรื่องเพิงฉิมพี แสดงคู่กับอธิชาติชุมนานนท์ และเรื่องที่สามรับบทน้ำริน พี่สาวความจำเสื่อมในละครเรื่องพบรัก แสดงคู่กับปรินสุภารัตน์ ล่าสุดเบลล่าอายุ สามสิบสอง ปี